ต้นเหลืองปรีดียาธร ชื่อพื้นเมือง เหลืองปรีดียาธร ชื่อวิทยาศาสตร์ เตเบบูยา อาร์เจนเตีย บิทรอน ชื่อวงศ์ บิกโนเนียซีอี ลักษณะวิสัย เป็นไม้ยืนต้น โดยเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดกลางที่ให้ดอกเหลืองอร่ามสว่างสดใสบานสะพรั่งรับฤดูร้อน ต้นเหลืองปรีดียาธรนับว่าเป็นไม้ประดับสวนที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบัน ซึ่งแม้ว่าจะเป็นไม้เมืองนอก แต่ก็สามารถเติบโตและออกดอกอันสวยงามได้ในเมืองไทย ต้นเหลืองปรีดียาธรเป็นพันธุ์ไม้นำเข้าสายพันธุ์เดียวกับต้นชมพูพันทิพย์ ชื่อของเขาก่อนเข้ากรุงสยามคือ ตะเบบูย่า ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ที่นำเข้าปลูกในประเทศไทยและให้ดอกต่างสีกัน ต้นกำเนิดของต้นตะเบบูย่านี้จะอยู่ที่สเปน ทั้งนี้ยังเป็นไม้มงคลประจำชาติของประเทศเอลซัลวาดอร์อีกด้วย ทำให้ความงามสะพรั่งของต้นตะเบบูย่าสวยสง่าสมสถานะดอกไม้ที่โด่งดังของต่างชาติ โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นต้นเหลืองปรีดียาธรบานสะพรั่งสองข้างทางถนนเสียมากกว่า แต่ก็ยังมีคนนิยมนำไม้ประดับชนิดนี้มาปลูกในบริเวณบ้านเช่นกัน โดยพื้นที่ที่เหมาะสำหรับปลูกไม้ดอกชนิดนี้ควรเป็นในบริเวณส่วนกว้าง และควรต้องมีพื้นที่สำหรับเขาสักหน่อย เพราะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดจัด จึงควรปลูกในที่โล่งแจ้ง ลำต้นจะเป็นสีน้ำตาล มีเปลือกหุ้มแตกเป็นร่องขรุขระ เป็นไม้เนื้ออ่อน ใบจะมีลักษณะเป็นใบหนาแข็ง มีสีเขียวอมขาว ใบทรงรีเรียวยาว ดอกจะมีสีเหลืองและออกเป็นช่อๆละ สามถึงสิบ ดอก ลักษณะดอกจะเป็นรูประฆัง มีกลีบติดกันห้ากลีบ ปลายกลีบแยกออกเป็นแฉกๆ ซึ่งสามารถพบได้บ่อน้ำข้างตึกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต